อวตารจ้องจะเล่นคุณ ฮ่า <laughs> โอเคฮะทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองมิสเตอร์อัครเดชในร่างอวตารนะหนังก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเพิ่งจะมาทำคอนเทนต์โอเคฮะในวันนี้เราอยู่กันใน Roblox กับคอนเทนต์ประจำของเรานะฮะสุ่มวาดผู้เล่น Voice Chat ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็น อี พี ที่น่าจะหกฮะใช่โอ้โหไม่ได้เล่นนานนะฮะลืมและ map ที่เราอยู่ในครั้งนี้นะฮะนั่นก็คือเออจุดพักใจนะแต่ว่าน่าจะอัปเดตแหละเป็นเออสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปทั้ง map เลยอะโอเคทุกคนก่อนที่เราจะมาเริ่มภารกิจกันนะครับผมทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อวตารสุดสมจริงด้วยนะครับผมเป็นไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเออรู้สึกว่าผม <laughs> ผมจะเจอสิ่งเหนือความคาดหมายแล้วทุกคน เมิดคัมซีวานะครับผมโอเคทุกคนผมรู้สึกว่า <laughs> ผมจะเจอบุคคลสำคัญเข้าให้ซะแล้ว อาจารย์เอ <laughs> อาจารย์เอท่านผู้เจริญทุกท่านนี่สิตัวจริงเสียงจริงอยู่กับธรรมชาตินะฮะเมิดคัมซีวาอวตารเฮ้ยเจอพี่น้องว่าไงว่าไงพี่น้อง <laughs> มาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะพี่น้องโอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมเจอเออเด็ก cover นะฮะเขากำลังยืน cover กันกลางริมทะเลอยู่น่าจะเป็นสถานที่ซ้อมนะฮะของวง cover วงหนึ่งอย่าลืมรอรับชมพวกเขาเดบิวต์กันด้วยนะครับผมรู้จักการเต้นแล้วแบบพร้อมเพรียงกันสุดๆนะครับผมได้เดบิวต์เร็วๆนี้แน่นอนตัวอะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยนาย
เอ้ยผมจำได้ผมไปดูมาพี่ชายคุณ
โอ้โห spoil <laughs> spoil ใส่หน้าเฮ้ยว่าแต่นายมาจากดาวไหนเนี่ย
ไม่น่า spoil เลย เดาสักอย่างนี่แหละเราเราจำไม่ได้แล้ว
ดาวนายน่าจะแข็งแกร่งพอสมควรแล้วตัวนายดูแบบมีพิษร้ายแรงมาก
ใช่ใช่ต่อยทีตัวหดเลยไม่ติดพิษนะตัวหด
นายใช้นายใช้อะไรต่อยเหรอ
นี่ใช่หางเว้ยใช่หาง
เมื่อกี้นายเดินแล้วห่างทิ่มหัวนายนายไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายเราเราเอามาเกาเราคันนายเดี๋ยวผมเกาให้ไหมผมเกาให้ไหม
อ๋อ เฮ้ยเกาให้หน่อยเกาให้หน่อย
โอเคโอเคผมเอาผมเกาให้ละนี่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 
เออเดี๋ยวก็ตายแล้วดูทรงนายพอจะมีเวลาว่างสักสองสามชั่วโมงไหม
นี่ อีกสักพัก มีครับมีอยู่แล้วครับ
เรามาจากดาวอวตารใช่เรากำลังแบบจะเก็บข้อมูลในโลกนี้ไปส่งให้พ่อใช้โทรศัพท์ของโลกนี้ไม่เป็นไงเลยต้องแบบปากกากระดินสอมาสเก็ตแทน
อ่าฮะ โอ้แล้วนายเขียนหนังสือเป็นได้ไงเนี่ยใครสอนมาเนี่ย
คือ คือเราไม่ได้เขียนหนังสือเราเก็บข้อมูลโดยการวาดดาวโลกนี้มันมีคนหน้าตาแบบนี้แบบวางแผนมาครองโลกในอนาคต
อ๋อ
ครั้งนี้เรายังมาแบบเป็นมิตรอยู่เออนายพอจะมีเวลาว่างให้เราแบบสเก็ตภาพนายไหม
ได้ครับได้ครับ
ไหนปากกากับดินสออะ
เราสเก็ตในจิตปากกากระดินสออยู่ในหัวเราไม่ต้องห่วงอืมโอเคระหว่างที่เรากำลังสเก็ตเราจะสอบถามนายหลายๆเรื่องเลยเฮ้ยนายชื่ออะไรนะ
กอเปียนน้อยสุดหรรษาครับ
นี่ชื่อจริงเลยปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ยเราโดนตีนาย
นายก็ดูออกจะแข็งแกร่งนายยอมได้ไงเนี่ย
นายไม่เราไปทำร้ายคนนายเราไม่เราไม่ทำร้ายคนเอ้ยดูกูทิมเลยดูกูทิม
อ๋อนาย
เอ้ยไล่ต่อยแม่งเลยไม่เราไปทำร้ายคนนาย นี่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 วนท่าหลบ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 
เอ้ยเอาว่าเอาว่า เดี๋ยวเราจะขอให้นายหยุดเต้น <laughs> ดูไม่รู้เรื่องว่าตัวนายวาดไง
ดีดี
โอเค คือตอนนี้เราเอ่อขึ้นโครงสเก็ตนายเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาขาดอะไรอ่ะ
เออลงลงสีเดี๋ยวพ่อดูไม่รู้เรื่องใส่ใจรายละเอียดไหม
ดูทรงน่าจะกลัวพ่อด่าซะมากกว่าอันนี้
<laughs> เออแล้วแล้วแบบมีความสามารถอะไรเผ่าพันธุ์นาย
บินได้
โชว์ให้ดูหน่อย
อ่าน้ำมันหมด
มันช่วงนี้มันแพงด้วยไง
ตอนนี้ ตอนนี้ผู้สร้างผู้สร้างหายไปไหนไม่รู้น้ำมันเลยหมด
มีใบเขียวไหมอ่ะ
โอ้โหมึงอยู่ประเทศอะไรเนี่ยใบเขียวก็มีว่ะ
เสพปุ๊บเดี๋ยวเมาแย่เลย
เอ้ยเอ้ยนี่กูเปลี่ยนหน้าตา
เฮ้ย
ป้า
แล้วผมผมผมวิวัฒนาการอีกแล้วเอ้ย
เฮ้ยวิวัฒนาการกลางคันเฉยแต่เราจะว่านายร่างเดิมมีปัญหาใช่ไหม
ป้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ได้ได้
ตอนไหนตอนแรกบอกว่าเสร็จแล้ว
เฮ้ยอันนั้นแค่บอกว่าขึ้นสเก็ตเสร็จอันนี้กำลังแบบลงสีแล้ว
นายนายขี่เราเลย
เราเราขี่นายเฮ้ยเบาะหลังนายนี่นุ่มนะเนี่ย
เจ็บหลังเจ็บไปแล้วแต่ดึงเจ็บเจ็บนิดหน่อย
นายสนใจมาเป็นผูกพันธสัญญาเป็นสัตว์เราไหม
เสียงไม่ค่อย
โอ้ได้ได้เลยได้เลย
กูไป ไปด้วย
เออ
กูกลายเป็นสัตว์ขี่ไปแล้ว
ผูกพันธสัญญาเรียบร้อย เฮ้ยแมงป่องไปไหนแล้วอยู่ๆแมงป่องก็หายออกตามล่าแมงป่องไม่ได้สัตว์พันธสัญญาเรานั่นไงนั่นไงวิ่งไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยแมงป่อง
กูวิ่งหนีอยู่มีคนจะตามล่า
ไปตามล่าก็เห็นเมื่อกี้วิ่งตามสาวอยู่
<laughs> ว่าแต่หัวทีวีกับแมงป่องนี่รู้จักกันนะ
ครับรู้จักกันครับรู้จัก
อ่า
อ๋อ
กัน
เราเคยเจอกันมาก่อนปะ
เคยเคยเคยเจอกันในโรงหนังไง
อ๋อ
อ๋อนายเป็น เอฟ ซี เราเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้
ไม่อะพอดีตอนนั้นเอ่อดันไปตกลงโลกของนาย
ย อ๋ออ๋อนายคือบุคคลที่มาโจมตี
ไม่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 ได้มาโจมตีแค่ขโมยทรัพยากรนิดหน่อย
ไม่ต่างกันเลย ในว่าแต่แมปนี้เขาเออเปลี่ยนใหม่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลย
กากกว่าเดิม
แต่มันก็สวยนะเว้ยแต่ไม่ถูกใจที่เบ็ดตกปลาไม่มีนี่แหละ
อย่างน้อยขอให้กูนั่งตกปลาเล่นไงดิ
เออนั่นเดไม่มีเบ็ดตกปลาไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเราวาดนายใกล้เสร็จแล้วอะนายอยากได้ background แบบไหนเป็นพิเศษเปล่า
ได้เราได้เราได้หมดอยู่ในดินก็ได้เราชอบ
เออชอบดินใช่ไหม
ปูมันต้องอยู่บนต้นไม้
เออเจริญปูบ้านเนี่ยมันอยู่บนต้นไม้
ต้องอยู่
โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราวาดเออ <laughs> เจ้าแมงป่องคนนี้เสร็จแล้วนะฮะก็ก็อาจจะไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะแยะนะครับผมเพราะว่าตั้งใจวาดไปหน่อยเดี๋ยวเราจะมาดู reaction ตอนเขาเห็นภาพกันนะครับผมจะส่งกันแล้วนะ
เกลียดอีกอย่างหนึ่งมากเลยที่เขาเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเป็นแมงปองนี่ก็ว่าสวยไม่เบานี่
ต้องบอกว่าเออไม่ได้ใช้มือวาดนี่วาดในหัวเพราะว่าไม่ได้ถือปากกาเห็นปะนี่วาดในหัวแล้วสแกนออกมา
อ๋อ โอเค
เฟียวว่าเฟียวว่า
เออ
อ้าวเกมหลุดเฉยยังคุยกันไม่จบเลยคือผมบอกตรงๆเลยนะฮะว่าการหาคนวาดมันใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ
อวตาร
มีอะไร
มารู้จักคาวบอยไหม
อ๋อนี่เหรอคาวบอยตัวจริงก็หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย อืม ทรงเสน่ห์เหลือเกิน
อันที่จริงเราเป็นโจร
เอาเหรอ
<laughs>
นายมีเวลาว่างไหม
เอ้าทำไม
ถามเฉยๆนายตามเรามาทำไมกันเนี่ย
เราว่าจะมานอนตรงนี้เฉย
เปล่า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 
เอ๊ะตามมาไหม
ไม่
อืม แอบดูมุมเสา ไปดีกว่าคงไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรเนาะกล่องนู่นก็ดูปกติไปต่อดีกว่าอืม ไม่น่ามีอะไรเสานั่นก็ดูปกติเฮ้ยมาคุยกันด้วย
ซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบแอบเนียนมากเลยมั้งรู้สึกว่าเราจะได้คนแล้วหรือเปล่านี่นะฮะคาร์บอยคือสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวาดรูปนายเว้ย
โอเค
โพสท่าแบบคาร์บอยกองโจรหรือว่าแบบอยากโชว์อะไรก็โชว์ได้เลย เออ ท่าอะไรก็ได้ขอขอไม่เอาท่านั้นรับไม่ได้
อ๋อโอเคได้
โอ้โหหนักเลย หมดกันกองโจรกู เอาเฮ้ยคาร์บอยไปไหนน่าจะหายจริงจังโอเคเราจะมาตั้งป้ายหลุมศพให้กองโจรตรงนี้แล้วกันนะไว้อะไรตรงนี้หลุมศพอยู่ตรงนี้
ไอ้ดุมด่านเอาไว้ไหน
ไว้อะไร จีจีเฮ้ยเราไม่เจอแบบใครแบบดีๆเลยเหรอ
มึงอวตาร
เสียงใครดังมาแต่ไกลเลย
ข้าเห็นเจ้า
ใช่ข้าเห็นเจ้าข้าเป็นอวตารที่วิวัฒนาการแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้ลูกเจ้า
นี่ลูกเจ้าเหรอ
ไอ้อันนี้ไม่ใช่ลูกข้าอันนี้ลูกเจ้า
เอ้ยนี่ไม่ใช่ลูกข้านี่ลูกใคร โอ้ชิต เฮ้ยนายพลสวัสดีครับนายพล
ไอ
ครับข้าพร้อมรับใช้ท่าน
ข้าก็พร้อมรับใช้ท่านนายพล
โอ้ท่านนายพล
ท่านนายพลเพลงมันอลังการไปเพลงมันมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยข้ากำลังตามหาคนคนมาวาดรูปเพราะข้าจะส่งการบ้านให้พ่อข้า
ไม่แล้ว ไม่แล้ว
เจ้ามาหาถูกคนแล้ว
ข้าว่าจะวาดพวกเจ้าสองคน
โอ้วาดผมนะครับว้าวดีใจจังเลย
อุ้ย
วาดรูป
วาดเลยวาดเลยวาดเลย
วาดช้าจริง
อย่าเร่งสิ ตอนนี้ข้าสเก็ตพวกเจ้าเสร็จแล้ว
ดีมากค่ะผม
ว้าว
ว่าแต่เออทำไมตั้งแต่เริ่มวาดรูปพวกเจ้าดูเงียบๆกัน
เอาท่านนายพลเป็นไร
เป็นอวตารมาก
<laughs> ท่านนายพลท่านนายพลโอ้โหจบกันท่านนายพลโอเค
นายพลเขาปลดปล่อยเขาปลดปล่อยเขาเขาเครียด
ให้เขาปลดปล่อยมั่งตอนนี้เวลาพักเขา
ปลดปล่อยปลดปล่อย
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยพี่น้องที่พลัดพรากอยู่โลกมานานใช่ไหมเนี่ยเริ่มแต่งตัวเหมือนมนุษย์แล้วเนี่ยใส่กางเกงอวตารตัวจริงต้องนุ่งผ้าเตี่ยว
กำย
ทำไมหูนายไม่แหลมแล้วเพื่อน
ำงบไม่พอ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มอย่างอื่นให้
โอ้โห
ผสมพันธุ์กันเถอะจะได้พันธุ์ใหม่
ข้าขอผ่านดีกว่า ตัดเส้นพวกเจ้าสามคนเสร็จแล้วข้ากำลังจะเริ่มไล่ลงสี
ขี้เกียจกลับไปเป็นเบคอนนะช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยขยายร่าง
เดอะฮาร์
ใหญ่มาก
เฮ้ย
น้องเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอวตาร
เฟรนเฟรนนะเฟรนนะ
เฮ้ย ไม่เฟรนนะเฮ้ย
เฟรนเถอะ
เสียงพี่คุ้นจังครับ
เสียงผมเหรอ
เอ้าคนดังเหรอเอ้าคนดังเหรอเอ้าอวตารคนดังเหรอ
ไม่แปลกไม่ เสียง เสียงผมไม่แปลกที่จะคุ้นหูเพราะว่าผมแสดงอวตารมาสองภาคแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
The fuck เพิ่มมาอีกตัวได้เลยเนี่ย
ใช่แล้วนี่พี่น้องเราเอง
<laughs> ย่าย่านห่าง มีคนแอบมอง
ใครใครแอบมอง
ไปแล้วหายไปแล้วเมื่อกี้
ใครแอบมอง
สบาย
เรื่องอะไรขึ้นวะ
มี spy กำลังตามเรามา นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ได้เจ้ารู้ได้ยังไง
ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้อย่าให้อย่าให้หนี
ล้อมล้อมอย่าให้ spy หนีใครส่งแกมา
ฉันอะแค่พาลูกมาเดินเล่น
ไหนลูกอยู่ไหน
ไม่เห็นได้ยังไงกัน
หนีไปตรงอกทำไมลูกเจ้าแบน
น่าเกลียดน่าเกลียดเหมือนอวตารเลย
เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเราเป็น friend นะเราเป็น friend
เราเป็นเพื่อนกันทำไมเราเป็นเพื่อนบูลลี่
นะ
อย่าร้องไห้ฟ้องแม่เลยนะ
เออฟ้องพ่อไปฟ้องแม่ ข้าวาดพวกเจ้าเสร็จแล้วให้พวกเจ้าดูรูปได้ก็เป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะข้าจะบอกช่องทางว่าเจ้าสามารถดูรูปข้าได้ที่ไหนเจ้าเข้าไปที่ YouTube แล้วเขียนคำว่า its dream นั่นแหละใคร
ฮะ
เดี๋ยวข้าจะปิดคลิปก่อน
เดี๋ยวนะ เอ้าเดี๋ยวนะ
โดนขาย
โอเคฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะฮะเราจะทิ้งกันไปแบบนี้เลยแล้วกันทิ้งในความสงสัยของพวกเขานะฮะแล้วก็ให้พวกเขามาดูรูปของเราเองถ้าชอบนะกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้อวตารขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเป็นไงเนียนไหมเนียนสุดๆ